ลืมภาวะที่อยู่ใกล้ๆตัว อาตมาย้ำประจำเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะเห็นจิตเห็นใจเรามันเป็นเช่นไร ให้มันสังเกต ให้มันดูความน้อยเนื้อต่ำใจ ให้มันดูความฟูมฟายกระวนกระวาย ถ้าเรายังเป็นอยู่แสดงว่าเอาตัวไม่รอด เอาใหม่ เริ่มใหม่ มันดูใหม่ดีๆ ถ้ามันน้อยเนื้อต่ำใจก็ถามมันว่า มันมีใครมั่งที่ไม่ตาย มีใครมั่งที่ไม่เจ็บไม่ป่วย เจ็บป่วยยังไง ตายยังไง อย่างมีสติ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ประเด็นว่ามันจะไม่เจ็บไม่ปวด โอ้ยตายไม่กลัวหรอก กลัวแต่เจ็บปวด เป็นคำพูด เป็นข้ออ้าง มันควรพูดแบบหยาบๆ หมามันก็พูดได้ มีดบาดไม่กลัวหรอก กลัวแต่เจ็บ ใช่ไหมล่ะ มีดบาดกับเจ็บมันมาด้วยกันไหมล่ะ ของมันมาด้วยกัน แล้วจะพูดออกแยกออกทำไม ก็รู้อยู่ว่าเมื่อตอนมันจะตายมันจะเจ็บมันจะปวด ทำยังไงมันเจ็บมันปวดจะไม่หลงตาย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่มาอ้างว่าไม่กลัวหรอกตายกลัวแต่เจ็บปวด มันเป็นข้ออ้างที่มันมากกว่าข้ออ้อย มันเป็นข้ออ้างของคนโง่ๆที่จะไม่ปฏิบัติ มันแยกได้ที่ไหน มันเลือกได้ที่ไหนล่ะความเจ็บความปวด ถ้ามันเลือกได้ก็เลือกแต่ตอนทุกวันนี้สิ อย่าให้มันป่วย อย่าให้มันไข้ แต่ประเด็นของเราสิ่งที่เราทำได้คือทำใจ ทำใจให้รู้ให้เกิดปัญญา ให้หมดอุปทาน ในทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้น ให้ละอุปทานในเวทนาทางกายที่มันเกิด ให้อยู่กับจิตที่มีสติ เฝ้าดูมัน ดุจเรานั่งเฝ้าดูเทียนที่มันจะดับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ดูกายแตกดับเหมือนนั่งดูเทียนที่กำลังจะดับ เรากระวนกระวายกับเทียนที่มันจะดับไหม เราไม่กระวนกระวาย เราไม่รุ่มร้อนกับเทียนที่มันจะดับ เราก็แค่ดูแค่รอเวลา นั่นแหละคือการวางจิตวางใจขณะเจ็บป่วย แค่ดูแค่รอเวลา มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมัน นี่นะที่ดูลงไป ดูในปัจจุบันลงไป นั่นคือลักษณะที่ด่านแรกที่เราจะต้องเอาให้รอด ไอ้เรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะ จำเป็น แต่เอาไว้ที่หลัง ทำไมถึงบอกว่าเอาไว้ที่หลัง พอบอกว่ามันต้องมุ่งเข้าสู่มรรคผลนิพพาน มุ่งเข้าสู่การข้ามโคตร พอปฏิบัติก็อยากเห็นนิพพาน มุ่งปฏิบัติก็แปลว่าตะเกียกตะกายด้วยความอยากอยากเห็นนิพพาน อย่าว่าแต่เห็นนิพพานเลยขนาดพัดลมเปิดอยู่ต่อหน้ามันยังไม่เห็นไฟเปิดอยู่ต่อหน้าน้ำเปิดอยู่ต่อหน้ามันยังไม่เห็น ขยะทิ้งอยู่ต่อหน้ามันยังไม่เห็น แล้วมันจะไปเห็นมรรคผลนิพพานได้ยังไง นั่นมันแสดงถึงความละเอียดของตัวเองไม่มีแสดงถึงความห่วยแตกของเรา แล้วนิพพานซึ่งมันเป็นภาวะที่ละเอียดมันจะเข้าไปเห็นได้ยังไงและภาวะหยาบๆเหล่านี้เรายังไม่เห็น ภาวะที่เวลามันไปเจอคอยเปิดไฟไว้เปิดพัดลมไว้ทิ้งขยะไว้มันบอกว่าใครเปิดต้นมาปิดเองสิภาวะความกิเลส ความเห็นแก่ตัว ความไม่มีจิตสาธารณะ ซึ่งมันเป็นอกุศลธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นในจิตในใจยังไม่รู้ แล้วมันจะไปเห็นนิพพานได้ยังไงเพราะนิพพานมันต้องเห็นด้วยจิตที่เป็นกุศล จิตที่สงบจิตที่ ตั้งมั่น จิตที่ประกอบด้วยอกุศลอยู่ตลอดเวลามันจะไปเห็นได้ยังไง จิตที่ขาดความสังเกตสังกาที่ขาดความรับผิดชอบมันจะไปเห็นได้อย่างไร ทำไมอาตมาถึงเน้นไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นแห่งความละเอียดรอบคอบ นั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งสติสัมปชัญญะขั้นสูง ทำไปวันๆทำพอให้มันเสร็จ นั่นคือจิตที่เป็นอกุศล มันก่ออย่างนั้นแหละ มันไม่ได้ก่อขึ้นมาเป็นตึกทีเดียวหรอกมันค่อยๆทีละเล็กละน้อย เดินไปเห็นขยะแทนที่จะเก็บ มองแล้วก็เดินหนี เนี่ย เห็นไหม จิตที่เป็นกุศลมันไม่เกิด เดินไปเห็นไฟเปิดอยู่กูไม่ได้เปิดกูก็เดินผ่านไปเห็นไหมจิตที่มันเป็นกุศลมันไม่เกิด บางคนเดินไปไม่เห็นเลย พัดลมเปิดอยู่ต้นโทษก็ไม่เห็นไฟเปิดอยู่แท้ๆก็ไม่เห็นขยะทิ้งอยู่ก็ไม่เห็น คิดว่าตัวเองวางเฉยคิดว่าตัวเองปล่อยวาง ที่ไหนได้โมหะเอาไว้จิตอันนี้อันนี้ยิ่งหนักใหญ่ หนักหนาสาหัสขนาดของเล็กๆน้อยๆต้องโจ้งต่อหน้าต่อตายังมองไม่เห็น แล้วอยากจะเห็นนิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ย อาตมา จึงเน้นพื้นฐานให้เราใหม่เน้นความละเอียดละออให้เราใหม่ แม้แต่การเดินเดินยังไงมันจะได้ไม่ได้เดินด้วยสภาวะความเคยชินเดินยังไงเขาเรียกว่าเดินด้วยสติ นั่งยังไงเขาเรียกว่านั่งสร้างกุศลไม่ได้นั่งสร้างอกุศล ใช้ชีวิตยังไงจึงใช้ชีวิตอย่างผู้รู้ มันต้องรู้เรื่องทั่วๆไปนี่ก่อน การรู้ไม่ใช่ฟุ้งซ่านนะคนละเรื่องนะ ถ้ารู้เรื่องทั่วๆไปแล้วมันฟุ้งซ่านทั้งรู้ทั้งคิดทั้งบ่นใครว่าเปิดไฟไว้ก็ไม่รู้จักปิดใครว่าเปิดพัดลมไว้ไม่รู้จักเก็บใครว่าทิ้งขยะที่ราดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนี่เขาเรียกว่ารู้แบบฟุ้งซ่าน รู้แบบไม่ฟุ้งคือมันเปิดพัดลมไว้ปิดก็จบ เปิดไฟไว้ปิดก็จบเปิดน้ำไว้ปิดก็จบเห็นขยะเก็บมาทิ้งขยะก็จบมันจบอยู่ที่ใจเรา ใจเราที่ไม่ปรุงต่อใจเราไม่ต้องไปหาขวนขวายหาเพราะใครเป็นคนทำ เพราะนั้นมันขั้นตอนการปรุงละ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม เวลาปลูกต้นไม้ลงไปแต่ละต้นหน้าที่ของเราคือปลูก มันจะเกิดมันจะตายมันจะออกลูกไม่ออกลูกไม่ใช่หน้าที่ของเรา โอ้ยปลูกไปมันก็ไม่ได้กินหรอกโอ้ยปลูกไปมันจะตายไหมเนี่ย นั่นมันฟุ้งมันไม่อยู่กับปัจจุบัน บางทีจะได้เห็นว่าอาตมาบอกว่า หน้าที่ปลูกเป็นหน้าที่เราหน้าที่โตเป็นหน้าที่ของมัน อาตมาพยายามสอนธรรมะให้รู้ ธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเราทำอะไรกับมันไม่ได้แต่เราทำหน้าที่ของเราแล้วหรือยัง ดูผิวเผินเหมือนกับอาตมาพูดเล่นมันไม่ใช่พูดเล่นนั่นคือความจริง เราอยากให้มันเกิดแต่เราไม่เอารากมันลงดินมันจะเกิดไหมล่ะเหตุมันไม่มีผลมันย่อมไม่มีเมื่อเราทำเหตุแล้ว ผลมันจะบังคับบัญชามันได้ไหมล่ะบังคับบัญชามันไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมีเหตุปัจจัยย่อยอีกเยอะ ที่แทรกระหว่างทาง ก็เหมือนกับคนเรานี่แหละเราก็ว่าปฏิบัติดีเราจะต้องไปสวรรค์ แต่เหตุปัจจัยย่อแทรกระหว่างทางตอนจะตายดันเสือกคิดถึงอกุศลธรรมไปนรกก่อนซะงั้น